ตรงไฮไลท์ตรงนี้เห็นบ่เวลาเราขึ้นไลฟ์สดไฮไลท์ตรงนี้เห็นบ่นี่ไฮไลท์ตรงนี้สิบนาทีอันนี้ชี้เบิ่งซื่อๆนี่คือไฮไลท์พอเรากดสิเขียนว่าขึ้นไฮไลท์ห้านาทีห้านาทีเราก็กดเที่ยหนึ่งเลยไปสิบนาทีก็กดเที่ยหนึ่งจั่งซี้เขาเอิ้นไฮไลท์เห็นบ่มันสิเป็นประมาณนี้ล่ะไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เด้อตรงข้างล่างนี่นี่นี่ไฮไลท์หม้องนี้นี่คันสมมุติว่ามันเกินอันนี้มันบ่ทันได้พอมันเลยเฮ็ดบ่ทันได้ต้องให้มันเลยไปจักหกนาทีก่อนพอเลยไปหกนาทีแล้วเราก็เฮ็ดไฮไลท์เลยทันทีเลยนี่เดี๋ยวประเด็นสิให้นี่เด้ออย่าลืมเฮ็ดไฮไลท์เด้อเพราะว่าเดี๋ยวนี้อั่นคนเขาสิเข้าไปเบิ่งไฮไลท์ให้เรามันสิตัดเป็นช่วงเป็นช่วงไปตอนนี้พี่ยูเขากำลังดันไฮไลท์อยู่ตอนนี้มันมันสิมีหม้องนี้เห็นบ่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้คือไฮไลท์เวลาเรากดจั่งซี้มันก็สิขึ้นจั่งซี้เห็นบ่มันสิขึ้นมันสิขึ้นคำว่านี่ไฮไลท์ประมาณห้านาทีจั่งซี้เอ้าดับอีกแล้วคันโทรศัพท์ประเด็นใกล้สิเบิดแบตเตอรี่แล้วหั้นมันเบิดไวไวเพราะว่าอันนี้มันอยากเสื่อมแหน่แล้วเฮ็ดเด้อเฮ็ดไฮไลท์นี่นี่นี่คือไฮไลท์อยู่ตรงนี้เวลาเราขึ้นไลฟ์สดนี่นี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้พอเราขึ้นไปประมาณสิบนาทีเรากดปั๊บโลดมันสิเขียนให้เราดอกว่าบัดทีนี้หลังจากนั้นเราลงมาเราก็มาอั่นคันสมมุติว่าเราเราเฮ็ดไฮไลท์ปั๊บเราคันสมมุติว่าเราลงเด้อเดี๋ยวประเด็นสิเฮ็ดลงให้เบิ่งเด้อพอเราลงลงจั่งซี้ลงสิปั๊บแม่นบ่เราลงแล้วนี่ประเด็นสาธิตให้เบิ่งซื่อซื่อยังมีคนเข้าไปเบิ่งให้หนึ่งอยู่เนาะพอเราลงไปแล้วจั่งซี้แหมเบิ่งเด้ออันนี้ประเด็นสาธิตให้เบิ่งซื่อเด้อนี่ไฮไลท์มันสิขึ้นจั่งซี้นี่เห็นบ่ไฮไลท์ไฮไลท์มันสิขึ้นจั่งซี้นี่นี่นี่ขึ้นจั่งซี้ไฮไลท์นี่มันสิขึ้นตัวนี้นี่ขึ้นตัวนี้ไฮไลท์เห็นบ่เวลามันสิขึ้นไฮไลท์ตัวนี้หลังจากนั้นเราขึ้นมาเราก็มากดจุดสามจุดอันแค่สามจุดเราก็กดคำว่าแก้ไขจั่งซี้เนี่ยกดคำว่าแก้ไขจั่งซี้มันก็สิหมุนติ้วติ้วจั่งซี้หลังจากนั้นเราก็มากดตรงนี้กดตรงลูกศรเนี่ยพอกดตรงลูกศรปั๊บเราก็มากดตรงตรงคำว่าสาธารณะนี่กดสาธารณะแล้วบัดทีนี้เราก็ไปเกินกดลูกศรออกอีกแล้วเราก็ไปบันทึกบันทึกจั่งซี้มันก็สิเป็นจั่งซี้ให้เราเราเราเฮ็ดไฮไลท์จักอันเราก็เฮ็ดจั่งซี้มันก็สิกลายเป็นสาธารณะมันก็สิเขียนว่าไฮไลท์น่ะเห็นบ่พอประเด็นกดออกอันไฮไลท์อันอันอันนี้มันเราจั่งค่อยไปอั่นเซฟบันทึกไว้ทีหลังอันนี้นะมันจั่งซี้ล่ะอ๋อ มันสิเป็นไฮไลต์ไปตลอด เฮาขึ้นเท่าใดก็ช่างไฮไลต์มันสิขึ้นจั่งซี้ไฮไลต์มันสิขึ้นจั่งซี้เราเฮ็ดเอาเองเดะไฮไลต์นี่ เพราะว่านี่คือพี่ยูเขา อั่น เฮ็ดอันนั้นมาใหม่ไฮไลต์ เวลาคนเข้าไปเบิ่งเราก็ได้ได้ อั่น ชั่วโมงได้อิหยังคือกันว่าตั้ง มันบ่ต้องได้ไป อั่น แต่ก่อนนี่ต้องยาวยาวไปสิบเอ็ดสิบสองนา สิบสองชั่วโมงสิบสามชั่วโมงจั่งซี้มัน คนบางคนเขาก็บ่ใคร่เข้าไปเบิ่งคันเราเฮ็ดสั้นสั้นมันจั่งค่อย อั่น นั่น เราเฮ็ดเพ บัดนี้หลังจากเราเฮ็ดแล้วแล้วอันสุดท้ายเราก็มาเฮ็ด playlist ไว้ เราก็มาเฮ็ด playlist ไว้จั่งซี้ playlist ไว้จั่งซี้ อันซุมเรามันแปลนจ่างป่างเราก็มาเฮ็ด playlist ไว้จั่งซี้ คนเข้าไปเบิ่งมันก็บ่ยากบัดนี้ ห้านาที คนเข้าไปเบิ่งห้านาทีผู้นั้นเข้าไปผู้นี้เข้าไป มันก็ได้ไปเรื่อยเรื่อยนี่ล่ะป้าเดือนก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เมื่อกี้นี่เฮ็ดเข้าไปก็ยังอันนั้นเนาะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเด้อ อย่าลืมเฮ็ดไฮไลต์ไว้ อันนี้ป้าเดือนยังบ่ทันได้ อั่น เปิดสร้างรายได้เดะ แต่ว่าเราสามารถเฮ็ดไฮไลต์ได้เดี๋ยวนี้เขากำลัง อั่น อั่น ส่งเสริมการเฮ็ดไฮไลต์ตัวนี้ คล้ายคล้ายกับเราตัดเป็นคลิปสั้นนั่นน่ะเขาเอิ้น เอิ้นไฮไลต์จากเราไลฟ์สดนี่ล่ะเราตัดเป็นคลิปสั้น นี่เห็นบ่